สวัสดีครับ คลิปต่อจากนี้ไปนะครับ จะเป็นคลิปในเพลงอยากตามไปบ้านนะครับ จะมีทั้งหมด ห้า ชุดด้วยกันนะครับ เดี๋ยวผมจะเริ่มทำจากด้านหลังก่อนนะครับ อ่ะโอเค ชุดแรกนะครับ เราจะเริ่มจากขาขวานะครับ ก้าวขวาเดิน หนึ่ง สอง สาม และ สี่ ขาซ้าย ห้า หก เจ็ด และ หนึ่ง อันนี้คือชุดที่หนึ่งนะครับ ชุดที่สองนะครับ หนึ่ง สอง สาม และ สี่ ห้า หก เจ็ด และ สอง ชุดที่สามนะครับ แยกขาขวาออกไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด สาม ชุดที่สี่นะครับ หนึ่ง สอง สาม และ สี่ ห้า หก เจ็ด และ สี่ ชุดสุดท้ายครับ ชุดที่ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด และ แปด เราเริ่มจากชุดแรกใหม่นะครับ หนึ่ง สอง สาม และ สี่ ห้า หก เจ็ด และ หนึ่ง ชุดที่สองครับ หนึ่ง สอง สาม และ สี่ ห้า หก เจ็ด และ สอง ชุดที่สามครับ แยกขาขวา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด สาม ชุดที่สี่ หนึ่ง สอง สาม และ สี่ ห้า หก เจ็ด และ สี่ ชุดที่ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด และ ห้า ชุดแรกนะครับ หนึ่ง สอง สาม และ สี่ ห้า หก เจ็ด และ หนึ่ง ชุดที่สอง หนึ่ง สอง สาม และ สี่ ห้า หก เจ็ด และ สอง ชุดที่สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด สาม ชุดที่สี่ หนึ่ง สอง สาม และ ห้า หก เจ็ด และ สี่ ชุดที่ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด และ ห้า ชุดแรกนะครับ ที่สุดท้าย หนึ่ง สอง สาม และ สี่ ห้า หก เจ็ด และ หนึ่ง ชุดที่สอง หนึ่ง สอง สาม และ สี่ ห้า หก เจ็ด และ สอง ชุดที่สามครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ชุดที่ หนึ่ง สี่ นะครับ สาม และ สี่ ห้า หก เจ็ด และ แปด ชุดสุดท้ายครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด และ แปด จบแล้วนะครับ มีทั้งหมด ห้า ชุดด้วยกันนะครับ ขอบคุณมากครับ